สุดเซอร์ไพรส์ กุนซือตัวละครลับโผล่ลุ้นคุมแมนยูแทนที่โซชา เผยชื่อกุนซือตัวละครลับ มีลุ้นเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากมีการปลดโอเล กุนนาร์ โซชาออกจากตำแหน่ง แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นเมืองแมนเชสเตอร์รายงานว่า ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาที่จะดึงตัวหลุยส์ เอนริเก้ผู้จัดการทีมชาติสเปนเข้ามานั่งเก้าอี้กุนซือคนใหม่แทนที่โอเล กุนนาร์ โซชา สำหรับโซชากำลังตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักหลังพาทีมปีศาจแดงรั้งอันดับ 6 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกมีแต้มตามหลังเชลซีทีมจ่าฝูงห่างถึง 9 คะแนนโดยเกมล่าสุดเพิ่งแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 0-2 ส่งผลให้ปีศาจแดงมีข่าวพัวพันกับกุนซือหลายคนไม่ว่าจะเป็นแบรนแดน รอดเจอร์ของเลสเตอร์ซิตี้ ซิเนดิน ซีดานอดีตกุนซือเรอัลมาดริดและเอริก เทนฮากนายใหญ่ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมทั้งนี้รายงานล่าสุดระบุว่าบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ใส่ชื่อของหลุยส์ เอนริเก้กุนซือทีมชาติสเปนเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเนื่องจากประทับใจในฝีมือการคุมทีมของกุนซือรายนี้เป็นอย่างมากหลังเพิ่งพาสเปนตีตั๋วไปเล่นฟุตบอลโลก 2022 รอบสุดท้ายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและก่อนหน้านี้ก็เคยมีผลงานพาบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ลาลีกาสเปน 2 สมัย โกปาเดลเรย์ 3 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัยและแชมป์สโมสรโลก 1 สมัย